เบาๆเสียงนิดนึง เพราะว่าแม่ไลฟ์สด
รู้ว่าอะไร
เพราะว่ามันกลัวลิขสิทธิ์เพลง <laughs> จ้า ให้คุณพ่อ หยุมกันเหมือนพ่อบอยแม่แอนเลย <laughs> ช้าง จ้า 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 หนูบอกหวยหน่อยลูก พี่พลอยใบ้หวยหน่อย จ้า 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 แกจ้า สองสาวมาแล้วค่ะ โอ้ จีจ้า ภาษาอังกฤษมาแท้ อ่านบ่ออก อ่านบ่ออกเลย วันนี้หนูตื่นแต่เช้า หนูไม่งอแงนะคะ หนูตื่น 2 โมงเลยค่ะวันนี้ หนูตื่น 2 โมงเช้าค่ะวันนี้ หนูตื่น หนูนอนอิ่ม หนูก็เลยไม่งอแงค่ะ เออ อย่าใส่ขาข่อยก็เก็บมากินอยู่แนวมันเนี่ย ไหนดู เดี๋ยวยายปวดแขน เดี๋ยวยายไป ผมยายแห้ง ยังไม่แห้งเลย เมื่อวานนี่ไปเล่น เล่นคักหลาย หัวโพด ม่วนโพด กลับมาไหลไห้เมิดคืน คนนั้นน่ะไหลไห้ หุ่นคนยืนโยกอยู่หุ่นไห้ หุ่น ช้าง เต่า วัว ลิง หนูใช่ไหมคุบหนูบ่ลูกหนูตัวใหญ่บ่ หนูตัวใหญ่